ยินดีต้อนรับสู่บริษัท อี-บิซิเนส พลัส จำกัด ผู้นำด้านโซลูชัน HR ครบวงจรในยุคดิจิทัล ด้วยวิสัยทัศน์ของบริษัท เบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจลูกค้าที่เราได้บุกเบิกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการจัดการทรัพยากรบุคคลของเราเริ่มขึ้นด้วยการเปิดตัว Business Plus Payroll ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็น BPlus HRM โปรแกรมเงินเดือนที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ด้วยความสามารถในการคำนวณที่แม่นยำความยืดหยุ่นและความปลอดภัยสูง BPlus HRM ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กรที่มีระเบียบการทำงานที่ซับซ้อน ช่วยลดเวลาการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคดิจิทัลเราได้ขยายโซลูชันของเราสู่ Cloud-based Payroll System ในนาม BPlus ePayroll ต่อเนื่องจนเป็น BPlus eHRM ซึ่งทำให้การจัดการเงินเดือนเป็นเรื่องง่าย และปลอดภัยทุกที่ทุกเวลา เราไม่เพียงแค่พัฒนาโซลูชันที่ทันสมัยเท่านั้น แต่เรายังมุ่งมั่นในการบริการที่มีคุณภาพสูงสุด โดยมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำอย่างมืออาชีพ ซึ่งทุกขั้นตอนถือเป็นมาตรฐานที่ได้รับการรับรองจาก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของโปรแกรม ทีมบริการของเรายินดีให้คำปรึกษาและแนะนำอย่างมืออาชีพ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับบริการที่ดีที่สุดจากเรา วันนี้ BPlus HRM ได้รับความไว้วางใจจากองค์กรทั้งในและต่างประเทศ ตั้งแต่บริษัทขนาดเล็กพนักงานหลักสิบคน จนถึงบริษัทขนาดใหญ่ โดยมีจำนวนพนักงานที่ผ่านการคำนวณเงินเดือนด้วยโปรแกรมเงินเดือน BPlus มากกว่า หนึ่ง ล้านคนในหลากหลายอุตสาหกรรม บริษัท อี-บิซิเนส พลัส จำกัด ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโซลูชัน HR ที่ทันสมัยเพื่อความสำเร็จของธุรกิจในทุกด้านด้วยความเชี่ยวชาญและความมุ่งมั่นของเรา